ร่างกายนี้ ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนัก พักอาศัย 30,000 วัน พลันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใคร มิอาจขอ ต่อสัญญา ถึงหมอดี ยาผีดัง อย่าหวังพึ่ง เวลาถึง ต้องจำพราก จากเคหา ทิ้งร่างกาย ไว้ให้ กับโลกา สิ่งนำพา ติดตัว ชั่ว กับดี ขอ เจริญธรรม ญาติธรรมพุทธศาสนิกชน ผู้ ได้มีโอกาส มาร่วม บำเพ็ญบุญ สวดพระอภิธรรม ให้กับ ดวงวิญญาณของคุณแม่สมถวิล พรหมสวัสดิ์ หรือว่าแม่แมวของพวกเราท่านทั้งหลาย ก่อนอื่นก็ต้องขอ กล่าวคำว่าแสดงความเสียใจนะกับครอบครัว คุณพ่อประสิทธิ์ ลูกๆหลานๆโดยมีท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ สินเย็นนะ เป็นผู้นำพา และก็เป็นผู้นำ ในการบำเพ็ญบุญกุศล สวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรก ให้แก่ดวงจิตวิญญาณของ คุณแม่ สมถวิล ในค่ำคืนนี้ก็มีพระสงฆ์ จากวัดชัยมงคลเมืองแฟร์ฟิลด์ มาประกอบพิธี สวดพระอภิธรรมในคืนแรก เราท่านทั้งหลาย ที่มาในค่ำคืนนี้อาตมาหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ก็เพราะความรัก ที่มีต่อครอบครัวพรหมสวัสดิ์ จึงมีโอกาสมาแสดงความ เสียใจ เป็นกำลังใจ ในยามที่ คนที่เรารัก ได้จากเราไป เราก็มาแสดงน้ำจิตน้ำใจ ต่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น ในยามสามยามที่ท่านกล่าวไว้นะมียาม เจ็บ นะยามป่วย แล้วก็ยามตายหรือคือสิ้นใจนั่นเอง เพราะนั้น เราก็ ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์ นะจะเป็นเทวดาจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือสัตว์นรกก็ตาม ไม่มีใคร ที่จะรอดพ้น จากกำมือของมัจจุราช ได้ เราท่านทั้งหลายเกิดมา มีอายุน้อยนักนะ กำหนดชีวิตของมนุษย์นั้น ไม่เท่ากับเทวดา หรือสวรรค์ นะจำนวน100 ปีก็ บางชั้นนี่ก็แค่1 วันเท่านั้น เป็นกำหนด นั้น ชีวิตของมนุษย์ของสัตว์ทั้งหลายบนโลกนี้นั้นมีน้อย ท่านจึง ตรัสไว้นะ องค์พระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสไว้ให้เราอย่าได้ประมาท ในอายุ ว่าเรายังมีอายุยังเด็กอยู่ก็ตาม ยังหนุ่มสาวอยู่ก็ตามยังวัยกลางคนก็ตาม เพราะทุกชีวิตนั้นก็ มีโอกาสที่จะ เข้าสู่ความตายกันทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น หนุ่มเป็นสาวไม่ว่าจะแก่เฒ่าพ่อ แม่ อาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าลูก ลูกอาจจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าพ่อกว่าแม่ไม่มีใครทราบ นั้นท่านจึงกล่าว ให้เราได้มีสติได้พิจารณา ถึงมรณานุสติตามระลึกนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก ที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมา ในวันนี้อาตมาเชื่อ อย่างยิ่ง เชื่ออย่างแน่นอนว่าท่านทั้งหลายมาในวันนี้ก็จะได้เห็นสัจธรรม ข้อหนึ่งที่เรา ได้รู้กันก็คือความตายหรือมรณานี่แหละ เป็นข้อที่เที่ยงแท้แน่นอน เขาบอกว่า เกิดเท่าไหร่ สัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงนะ ความกลัวอะไรก็ไม่เท่ากับความกลัวตายพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ กลัวอย่างอื่นจะกลัวนั้นกลัวนี้กลัวทุกๆอย่างก็ไม่เท่ากับกลัวความตายคือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งทั้งหลาย ความตายนั้น ย่อมเกิดขึ้นกับทุกชีวิตของสัตว์บนโลกนี้ แม้กระทั่ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถหนีหลีกเล้นจากความ ตายไปได้ เพราะฉะนั้นนับภาษาอะไรกับพวกเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นสามัญชนที่เป็นปุถุชนอยู่ ย่อมหนีไม่พ้นแน่นอน เพราะฉะนั้น ในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาระลึก นึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออกอาศัย พิจารณา ธรรมะจาก คุณโยมแม่แมว นะเป็นครูของเรา ว่าแม่แมวนั้น ท่าน เป็นบุคคลที่น่ายกย่องเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ เป็นแม่ที่มีเมตตา เป็นแม่ที่ มีความกรุณา ต่อทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ ที่นั่งอยู่ที่นี้ก็ตาม ต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ก็ตามหรือที่อื่นๆที่อาตมา ได้ สัมผัสมาเป็นเวลา15ปีที่ผ่านมา โยมแม่แมว เป็นบุคคลที่ น่าเคารพนับถืออย่างยิ่ง เพราะแม่แมวนั้นเปรียบเสมือนเป็นแม่พระของพวกเรา เป็นแม่ของพระ ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ดร.สินเย็นก็ดี ไม่ว่าจะเป็นแม่ของพระสงฆ์วัดชัยมงคลก็ดี เพราะท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจประเสริฐเหมือนพระ เป็นผู้มีจิตใจเปรียบดังพรหม มีเมตตาสงสารช่วยเหลือ ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อทุกๆคนที่มาอาศัย หรือขอความช่วยเหลือจากท่าน ที่สัมผัสมาได้นั้น เชื่อแน่เลยว่าแม่แมวเนี่ยมีจิตใจที่สูงส่ง สูงส่งเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจที่สูงส่ง และท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เปรียบเสมือนแม่พระเพราะได้สวดมนต์ เก่งมากๆนะยิ่งกว่าพระอีกสวดมนต์จิตตั้งมั่นอยู่ใน พระพุทธศาสนาอยู่ในศีลในทานในภาวนาอยู่เป็นนิจ เชื่อว่าดวงจิตวิญญาณของท่าน ต้อง ได้ขึ้นไปสู่สุคติสวงสวรรค์อย่างแน่นอนเพราะได้สร้าง บุญใหญ่ ไว้ในพระพุทธศาสนาคือได้ ถวาย property หรือว่าถวายที่ดินเพื่อสร้างเป็นศาสน วัตถุศาสนสถาน ไว้ในพระพุทธศาสนาแห่งนี้ได้ถวายมอบ แกลนดิตหรือว่าดิตที่ดินไว้ให้กับพระพุทธศาสนาโดยมีท่านอาจารย์ ดร.สิงห์เย็นพร้อมกับ คุณพ่อประสิทธิ์ก็ดีลูกๆทุกคนญาติสนิทมิตรสหาย ได้ร่วมกันก่อตั้ง วัดเทพนิมิตรเมืองโมเดสโตแห่งนี้ ขึ้นมา ด้วยจิตใจที่ใสบริสุทธิ์ด้วยจิตใจที่เป็นบารมีเป็นบุญอย่างยิ่ง ยากที่คนอื่นจะทำได้ หาบุคคลที่จะมาทำแบบนี้ยากมากโยม เพราะการที่จะเสียสละสิ่งสำคัญในชีวิตที่ได้มาด้วยน้ำเหงื่อน้ำแรงของตัวเองที่มีชีวิตอยู่นั้นได้มอบถวายให้แก่พระพุทธศาสนาเนี่ย หาได้ยากอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเชื่อได้สนิทใจว่าคุณโยมแม่แมว และครอบครัวและก็ญาติธรรมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกัน สร้างวัดเทพนิมิตแห่งนี้ขึ้นมาจะเป็นประโยชน์ จะลงพระพุทธศาสนาให้ไปอีกยาวนาน เพราะนั้นท่านทั้งหลายจงยังใจ ให้เกิดปิติ ในบุญบารมีในธรรมที่คุณโยมแม่แมว แม่สมถวิลพรหมสวัสดิ์ได้กระทำมาแล้วว่าณปัจจุบันนี้ ท่านได้ละสังขาร ได้ละความทุกข์ ที่เกิดจาก เวทนา ไม่ว่าจะเกิดจากรูปเวทนาสัญญาสังขารธาตุทั้งสี่ขันธ์ห้า มี ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมจบสิ้นของความเป็นมนุษย์เรียบร้อยแล้วไม่มีความทุกข์ใดๆอีก นอกจากดวงจิตวิญญาณของท่านที่จะนำ เอาความดีที่มีอยู่ที่ได้กระทำไว้ในขณะเป็นมนุษย์ ตั้งแต่เกิดมาจนสิ้นสุด วาระชีวิตของท่าน ท่านได้กระทำที่ดีที่สุดแล้วและก็เป็นบุญที่ใหญ่อย่างยิ่ง เชื่อแน่ว่าบุญกุศลเหล่านี้จะนำพา ให้ดวงจิตของคุณโยมแม่แมวได้ขึ้นสู่สุคติ สวงสวรรค์ชั้นฟ้าในชั้นใดชั้นหนึ่ง และในวันนี้เราท่านทั้งหลาย ก็ได้มาฟัง บทสวดพระอภิธรรม ซึ่งเป็นบทสวดที่พระพุทธเจ้าของเรา ได้ไปเทศนาสั่งสอน พระมารดาซึ่งสวรรคตขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้น ดุสิตชั้นที่ 4 แล้วก็ได้ไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทพธิดาเทพพยดาทั้งหลายเชิญให้ พระนางสิริมหามายา เทวีได้ลงมาฟังธรรม ใน การสวด พระอภิธรรมนี่แหละในบทสวดของพระอภิธรรม7คัมภีร์ก็ตาม เป็นธรรมชั้นสูงสุดที่พระสงฆ์ได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้า มา เจริญในวันนี้แล้วก็สวดเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาถึงกุศล ความดีอกุศลความชั่วทั้งหลาย ที่จะนำพา ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติและนำพาไปในทางที่ถูกที่ต้อง อาตมา เชื่อ ว่าวันนี้ หากดวงจิตวิญญาณของคุณโยมแม่แมว ได้สถิตสถานอยู่ในสถานที่นี้ ก็ตาม ท่านคงจะได้รับรู้และอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้มีจิต ตั้งมั่น มาบำเพ็ญบุญอุทิศไปให้กับคุณโยมแม่แมว ในค่ำคืนแรกของคืนนี้ ท่านคงจะ ยิ้มแย้ม อิ่มอกอิ่มใจ ในการประพฤติดีของท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ก็ดีนะครอบครัวพรหมสวัสดิ์ก็ดี ที่ได้กระทำบุญอุทิศ ไปให้สำหรับคืนนี้นั้น ท่านก็คงจะหมดห่วงหมดใย ในเรื่องของ การที่จะกังวล อยู่ในวัฏสงสารของความทุกข์ในโลกของมนุษย์นี้ที่จะ นำดวงจิตวิญญาณนั้น ไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่านี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ก็ต้องอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกพิจารณามรณานุสติตามความเป็นจริงว่าทุกชีวิตที่เกิดมา บนโลกนี้ ไม่มีใคร ที่จะหลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรมไปได้ กัมมังวัตติ โลเกกรรม เป็นที่ ที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย เพราะนั้นสัตว์ จะอยู่ได้เพราะ ด้วยกรรม ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว จะได้อ่าน บทพิจารณาสังขาร ให้สักเล็กน้อย พุทโธ พุทธัง อนิจจัง อนิจจา คนเราเกิดมาไม่เป็นแก่นสาร เกิดแก่เจ็บตาย อยู่ได้ไม่นาน ท่วนทั่วทุกท่าน เหมือนกันทุกคน เกิดมาเป็นกาย ก็ตายเหมือนกัน ไม่ว่าเราท่าน หนีกันก็ไม่พ้น ตายชั่วก็ทีตายดีก็หน เกิดมาเป็นคน นั้นไม่พ้นความตาย เนื้อหนังเปื่อยเน่า เป็นเถ้าทั้งสิ้น ตายจมถมดินตายสิ้นสูญหาย สิ้นลม นอนนิ่งทั้งหญิงและชาย หนุ่มแก่ก็ตายเหมือนเงาติดตัว จะหนีไปไหน ความตายก็ตาม แม้ขึ้นบกลงน้ำก็ตามไปทั่ว เมื่อยังมีชีวิต หากไม่คิดจะกลัว ความตายถึงตัว ขนหัว ลุกพอง ท้ายที่สุด แห่งการปาฐกถาธรรม เป็นคติธรรม ให้กับญาติโยมได้มีสติระลึกนึกถึง คุณงามความดีของผู้ที่จากไปคือดวงจิตวิญญาณของคุณแม่สมถวิล พรหมสวัสดิ์ หรืออานิสงส์บุญกุศลที่ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ สินเย็นปิยวันโนอาจารย์สงวน เจ้าวาดวัดเทพนิมิตร เมืองโมเดสโตแห่งนี้พร้อมกับญาติธรรมครอบครัวพรหมสวัสดิ์ญาติธรรมของวัดเทพนิมิตรลูกศิษย์ลูกหาทุกคนได้กระทำมา และบุญบารมีที่อาตมา ได้ กระทำมาตั้งแต่ต้นโดยการ สนับสนุนอุปถัมภ์ โดยมีคุณโยมแม่แมว พร้อมครอบครัวพรหมสวัสดิ์อาจารย์ดร.สินเย็นได้ ช่วย อุปถัมภ์ในการสร้างวัดชัยมงคลเมืองแฟร์ฟิลด์รัฐแคลิฟอร์เนีย 15 ปีที่ผ่านมาขออานุภาพบุญญราศีบารมี แห่งพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เทพเทวาและทั้งหลายณสถานที่นี้ จงเป็นสักขีพยานอุทิศบุญกุศล ไปถึงยังดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ สมถวิลพรหมสวัสดิ์ ให้ได้ปราศจาก ทุกข์ โศก ใน ภพภูมิที่จะไปบังเกิด นั้นๆขอดวงจิตจงบริสุทธิ์ ผ่องใส มีดวงแก้ว มีวิมานทองวิมานคำรอรับในสวงสวรรค์ชั้นฟ้า หากแม้นว่าดวงจิตของคุณโยมแม่แมวสมถวิลพรหมสวัสดิ์ ได้ไปเกิดเป็น มนุษย์ สุดประเสริฐแล้วไซ ขอจงได้ บรรลุธรรม ในชั้นใดชั้นหนึ่งในอนาคตการ เบื้องหน้าด้วยเทอญ ต่อไปพระสงฆ์ ก็จะสวดอีกหนึ่งจบนะ เป็นบทพิเศษโยมนะ ที่จะนำสวดให้กับดวงจิตวิญญาณของแม่แมวแล้วก็ท่านสาธุชนครอบครัว พรหมสวัสดิ์ และก็ญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านนะก็จะได้สวด บทสวดเขาเรียกว่าสวดพระมาลัยนะ แล้วก็มีสวดยอดมุก คือเป็นยอดแห่งมุขปาฐะคือคำกล่าวของพระพุทธเจ้าที่เป็น บทสวดสูงสุด ยากที่บุคคลอื่นจะได้ฟังดังนั้น ในวันนี้ถือว่าเป็น Special Day และเป็นวันที่ เราท่านทั้งหลายได้มาฟังธรรมก็จะได้สวดให้กับท่านทั้งหลายและดวงจิตวิญญาณของแม่แมว ได้ อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนนี้ ก็ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ฟังอีกหนึ่งจบเนาะประมาณอีก10นาที15นาที ขอท่านจงตั้งใจฟังณโอกาสบัดนี้